สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินอีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นข้าวแลงนะคะพี่น้อง มากินนำกันค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินนี่เนาะค่ะ มีไส้กรอกเนาะค่ะ แล้วก็มีอันเห็ดเนาะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดย่างเนาะค่ะ แล้วก็ปาปริก้าเนาะค่ะ หรือว่าพริกหยวกบ้านเฮาเนาะค่ะ มีแตงเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกเนาะค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับกับน้ำพริกอันปลาย่างเด้อค่ะพี่น้อง หอมๆ ซื้อมาเนาะค่ะ ซื้อมากับพี่คนไทยเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็มีมะแข้งเนาะค่ะ มะแข้งลวกเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เราก็สิกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ข้าวเหนียวของเราเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปกินกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะค่ะ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ค่ะ มากินเลยค่ะ มาลงมือกินเลยเนาะค่ะพี่น้อง นอน <laughs> หาคนตื่นว่าหั้นเนาะค่ะ พี่น้องหิวข้าว นี่ข้าวแลงเนาะค่ะ ตายังโปๆ อยู่เนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มา มา เดี๋ยวจ้ำแจ่วก่อนเนาะค่ะ แจ่วปลาร้าสับค่ะ แซ่บๆ แซ่บค่ะ แจ่วปลาย่างเนาะค่ะ หอม มันสิเอียงหน่อยๆ นึงค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเนาะค่ะ เขาเอามาย่างเนาะค่ะ ย่างกระทะ นี่ก็จะเป็นไส้กรอก ซื้อเขาเจ้ามาเนาะค่ะ แซ่บเลย หลุด <laughs> แสงมืด บ่ค่อยชัดบ่เฮิงใด แซ่บ ข้าวแบบง่ายๆแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บ พี่น้องกินข้าวแลงกันแล้วบ่คะเนี่ย แซ่บ อันนี้เป็นหมากแข้งมันเหลือหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ย่านมันเสียเนาะค่ะ ข้าวหลุดปาก <laughs> เสียดายเนาะค่ะ ต้องรีบกิน ลวกเลย มาเด้อพี่น้อง แซ่บ กำลังพอดีกินค่ะ แต่ว่าไหม้นิดนึงค่ะ พุ้นนะ <laughs> ย่างเตาแก๊สเนาะ หือ บ่เปรี้ยวเท่าไหร่ พอดีกิน สีเขาต้องเป็นแบบนี้ค่ะ สุกอยู่นะพี่น้อง หิวข้าวตอนแรก <laughs> อันนี้น้ำพริกปลาย่างค่ะพี่น้อง มันอุ่นไมโครเวฟค่ะพี่น้อง มันก็เลยอยากแข็ง เย็นแล้วก็แข็ง อันนี้สี่ชิ้นสิเบิดบ่ปูพี่น้อง <laughs> อิ่มละ บ่ปากบ่เว้าเลยค่ะ <laughs> ส่ำนี้เนาะค่ะ บ่เบิดดอกค่ะ เพราะว่ากินข้าวเหนียวเนาะค่ะ มันก็เลยอิ่มไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ